เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ รถรู้สึกว่าจะ วิ่งไวมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นทางหลวงทางคู่ขนานนะครับ โอ้แดดยามเที่ยง อย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้าม รถเยอะอยู่ บอกเขาเบรกก่อน รถเพิ่งหลุดไฟแดงรถเยอะอยู่ ตอนเที่ยงรถมันเยอะครับ ครับได้
สองวันยี่สิบหนึ่ง
จากวสี่สอง วี ไอ พี วยี่สิบหนึ่ง ตบหากินศรีวรา วยี่สิบห้า ที่หมาย สถานที่ ชอหนึ่ง วยี่สิบ
ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
กลายเป็นห้าง สำรองเปลี่ยนวนศูนย์
จราจรวสามเก้า
ปล่อยกระแสจราจรก่อนเปลี่ยน
รถเยอะรถเยอะ ประชาชนเขาจะด่า
ทีนี้ดูวันพักอยู่เปลี่ยน
จรช่องทางหนึ่งวยี่สิบสี่นี้ผ่อนคลายเปลี่ยนตามกระแส วี ไอ พี วสิบบ้านพักทอ
<laughs> เออเขาจะด่าแล้วไปหามรถไว้ ถนนหลวงละ ประชาชนเขาใส่เขาเดือดร้อน